เรียกข้าว่าเซียนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับชายผู้นี้ครับชายผู้ที่มีใจรักเรื่องพระเครื่องและเครื่องรางของขลังเขาบอกว่าตั้งแต่อายุ17 ปีเริ่มต้นจากการนำเครื่องรางของขลังและพระเครื่องของคุณพ่อมาห้อยด้วยใจรักหลังจากนั้นก็มุ่งหน้าเรียนต่อด้านวิศวะเครื่องกลเส้นทางเหมือนจะเป็นเส้นขนานกับวงการพระแต่เหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตให้แกต้องเข้าสู่วงการพระเครื่องและเครื่องรางของขลังอย่างเต็มตัวเรื่องราววันนี้ของเขาจะเป็นเช่นไรเราไปฟังจากปากของชายผู้นี้ดีกว่าครับคุณกมลวิริยะตลอดกาลหรือคุณมลเชือกคาด
เป็นเซียนพระที่ผมอยากให้เซียนพระทุกคนดูเป็นแบบอย่างนะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณกมลวิริยะตลอดกาลหรือมลเชือกคาดครับพี่มนต์สวัสดีครับ
ใช่ครับสวัสดีครับโกบอยครับ
ที่ผมบอกว่าอยากให้พี่ให้เซียนพระทุกคนดูพี่เป็นตัวอย่างนั่นหมายถึงเรื่องครอบครัว
เพราะว่า อ๋อเรื่องครับ
เพราะเมื่อกี้อินเสิร์ตมาเห็นเดินจับมือลูกๆถามจริงให้ความสำคัญกับเรื่องครอบครัวมากน้อยขนาดไหน
มีกองเชียร์มาเอฟเลยมาให้กำลังใจพ่อ ผมว่าก็ควบคู่กันไปกับการทำงาน
แต่งงานมากี่ปีแล้วพี่
แต่งงานมาปี65
65เอาเพิ่งแต่ง
เพิ่งแต่ง
ก็เพิ่งแต่งนะ3 ปี
ลูกไปงานแต่งด้วย
ลูก จริงเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ ลูกไปงานแต่งด้วย
ลูกไปงานแต่ง
เพราะลูกอยู่เนี่ย
คบกันมากี่ปีแล้วกับแฟนคนนี้
ก็10 กว่าปีครับ
เนาะปัจจุบันพี่มนต์อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปัจจุบันก็45แล้วครับเชือกคาด
มนต์เชือกคาดนี่คือฉายานี้มาได้ไง
คือเครื่องรางชนิดหนึ่ง
ทำไมไม่เอามนต์เครื่องรางหรือมนต์ท่าพระจันทร์หรือมนต์พันทิพย์
เมื่อก่อนมันจะมนต์สายห้าเลยไม่เอาเอาอย่างเงี้ยแหละมนต์เชือกคาดไม่เหมือนใครดี
ตัวพี่มนต์เองเนี่ยเริ่มหลงไหลมาในวงการพระนานยังครับ
ผมว่าผมซึมซับมาตั้งแต่เด็กอยู่กับพ่อที่พ่อมีชอบเล่นพระสะสมพระอะไร
ครับ
ผมห้อยพวกพระคาดตะกงตะกรุดประหลัดขิกตั้งแต่เด็กๆเลย
จริงว่า ไปได้รับอิทธิพลมายังไงฮะ
อิทธิพลก็จากคุณพ่อนี่ไง ถ้าเริ่มอินจริงๆต้องตอนอยู่ปวช สักอายุ17ปวช 3ก็เราเรียนเป็นนักเรียนช่างไงก็ต้องแบบว่าหาของไว้ป้องกันตัวติดตัวเผื่อไปโดนลูกหลงโดนอะไรนะก็เริ่มเอาพระที่บ้านมาห้อย
เกิดอะไรขึ้นตอนนั้น ตอนนั้นในยุคสมัยนั้นตอนที่บอกว่าเอาพระมาห้อยเนี่ยเอาพระจากกลุ่มของพ่อเลยไหม
พระที่บ้านเลยว่าพ่อก็เอาพระที่บ้านนั่นแหละที่มีเยอะๆมันรู้สึกด้วยตัวของเราเองใจรักอ่ะมันอยู่ในสายเลือดอ่ะ
ใครไปบอกพี่แล้วจะเอาพระมาห้อยอ่ะ จำได้ไหมองค์แรกที่เอามาห้อยคอนี่คืออะไร
น่าจะเป็นพระเนื้อชินอะไรสักอย่างพระกรุอะไรเงี้ย
อ่าฮะเป็นพระกรุ ส่วนใหญ่แล้วไอ้พวกที่เป็นเซียนก่อนจะมาเป็นเซียนเนี่ยแอบขโมยพระพ่อไปขาย
เอาอ๋อแน่นอนมีนะไม่ต้องแอบ
มีไหม
<laughs> เอาไปเลย
จริงป่ะ แล้วพ่อรู้ไหมเนี่ย
พ่อก็รู้ก็บอกพ่อเอาไปขายแล้วเนี่ยพระพ่อมีเยอะแยะเลยแต่ส่วนมากไม่ได้พระเก่าพระแพงพระนิยมอะไร
ครับ
ก็ขายได้แบบหลักสิบหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ส่วนใหญ่แล้วพ่อชอบสะสมพระอะไรครับ
พระเก่าๆทั่วๆไปบางที่ไม่รู้จักไม่รู้หลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แพงมาก
แล้วพี่มนต์มาเริ่มต้นเรื่องของสนอกสนใจจริงๆซื้อพระตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ก็น่าจะ10กว่าเนี่ย17 18แต่ผมชอบแบบพวกผมดูไปดูมาผมชอบเป็นพวกเสื้อยันอักขระอะไรเกี่ยวกับพวกยันก็จะฉีกไปอีกแนวหนึ่งละ ก็เป็นแนวแบบเครื่องรางนี่ start up เป็นแบบนี้หลังจากนั้นก็มาเป็นเริ่มเป็นเครื่องรางใหม่ๆแล้วก็มาค่อยมาขยับเป็นหลวงพ่อระดับกลางๆใหม่กลางเก่าค่อยๆ
ตอนนั้น
step
พี่จบอะไรมาเรียนที่ไหนมา
ผมจบพระนครเหนือปริญญาตรีนะครับเครื่องกล
ทุกวันที่เคยเอาวิชาความสามารถที่ตัวเองเรียนมาแล้วมาใช้ประกอบอาชีพของตัวเองบ้างไหมมีบ้างไหม
อ๋อก่อนขั้นก่อนไปบวชก่อน2 พรรษาหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันสิงห์บุรี
สิงห์บุรีทำไมถึงชอบไปบวชที่นั่นนะครับ
คือตอนเรียนอยู่พระนครเหนือเนี่ย
ครับ
ก็จะมีช่วงปิดเทอมก็อยากจะไปบวชช่วงปิดเทอมอ่ะแต่ว่าไปไม่ทันรอบละแล้วก็ก่อนหน้านั้นอ่ะก็หลวงพ่อก็มาเข้าฝันบอกว่ามีบวชวันนี้เราก็ไปวัดเลย แต่ไปมันไม่ทันละก็ได้เข้ากรรมฐานก่อนไม่ทันรอบที่จะบวชคือบวชวัดอัมพวันต้องไปอยู่วัดอย่างน้อย1 เดือนก่อนเตรียมท่องอะไรให้เรียบร้อยก่อน ไปเป็นชุดขาว ตามพระบิณฑบาตทำอะไรอย่างนี้ก่อน
กำหนดตัวเองไหมว่าเฮ้ยฉันจะบวช1 พรรษาหรือ 1 ปีกำหนดไว้
1 พรรษา 1 พรรษาแล้วก็ต่อไปว่ามีช่วงดูสามเณรภาคฤดูร้อนของยุวพุทธกับของโครงการพระเทพก็ช่วยดูต่อไปจนออกพรรษาก็สึกมาก็ไปรับปริญญาเพื่อนก็รับไปหมดแล้วอ่ะ
พอศึกเสร็จปุ๊บทีนี้มาทำงานแล้ว
มา
ทำงานให้ตรงกับสายอาชีพที่ตัวเองเรียนมาไหม
สายอาชีพก็ถือว่าค่อนข้างตรงนะครับตอนแรกก็ไปอยู่โรงงานฝาขวดแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นบริษัทรถยนต์
ก็เหมือนจะดีนะงานก็ดีก็ตรงกับสายที่ตัวเองเรียนมาแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงออกจากงาน
ก็ทำงานมันก็มีความเครียดผมว่านะมันก็เป็นรูปแบบของบริษัทอะเราก็ทำไปแล้วเราก็ทำกับเครื่องรางไปด้วย
ตอนนั้นหมายถึงว่าตอนที่ทำงานไปด้วย
ยังไม่ขายในเว็บของพี่อู้ไงยูอมูเลตนะ
พอขายเครื่องรางไปด้วยมันเกิดข้อเปรียบเทียบแล้วทำงานกูได้เดือนแล้วเนี่ยแต่กูขายในเว็บกูได้อีกเท่านี้ก็แปลว่างานที่ทำเองมันก็ไม่ได้เป็นงานหลัก
เป็นงานที่เราเรียนมาจบมาทำงานตามสายงานตามระบบนะ
ครับ
ก็2 ปีก็ออกมา49ขึ้นมาอยู่พันทิป
คือตัดสินใจเลยว่าไม่เอาแล้ว
ก็ระหว่างนั้นหางานควบคู่ไปด้วยจนว่ามีไปสัมภาษณ์บางที่เขาบอกว่า ดูทรงแล้วออกไปทำเต็มตัวเลยเราก็เลยขึ้นมาอยู่พันทิพย์1ตู้อยู่3คน
เรา มีใครบ้าง
มีพี่พลหัวหินมีพี่เอ็มเพชรบุรีผมอีกคนละล็อกตู้หนึ่งมี3ล็อกคนละ 1,200 ต่อเดือนนั่งรถมากลับบ้าน
หายไปได้สักระยะหนึ่งทำไมถึงปัจจุบันมาเปิดร้านใหญ่โต
จากตรงนั้นก็ขยับมาเป็นตู้ของตัวเอง1ตู้ชั้นเดียวกันอ่ะชั้น3ขยับโซน ก่อนอยู่ตรงนี้ขยับมาตรงนี้1ตู้เพิ่มมาอีก1ตู้สรุปว่ามี3ตู้ของแน่นเต็มหมดเลยคราวนี้เขาเปิดชั้น2ไงปี57โซนห้างก็เลยไปเล็งไว้ห้องหนึ่ง
ว้าว ห้องที่ปัจจุบันที่อยู่เนี่ยนะ
ได้พี่ช้างสุพรรณเมื่อก่อนเขาอยู่กับป๋าก็เขาบอกว่ามีห้องหนึ่งนะมนสนใจไหมเดี๋ยวพี่จองไว้พี่จัดให้ก็เลยลงย้ายไปปี57
เหรอ เวลาพี่ไปซื้อวัตถุมงคลมาพี่รับซื้อที่นี่ที่พันทิพย์หรือพี่ไปตามบ้านแล้วไปซื้อเขา
ตามบ้านน้อยมากไม่ได้เหมาพระอะไรพระเราก็ไม่ถนัดก็ดูเป็นชิ้นๆไปงานประกวดบ้างต่างจังหวัดก็เดินสายกันงานประกวดก็อยู่ที่ห้าง
ก็แปลว่าส่วนใหญ่แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ที่เอามาขายพี่มาปล่อยเช่าก็คือมาที่ร้าน
เจอกันที่นี่แหละศูนย์กลาง
เหรอ
นี่ฮะนี่คือร้านพี่มนใช่ไหม
ครับผม
ร้านนี้อยู่ตรงไหนพี่
ร้านนี้อยู่พันทิพย์งามวงวาน
ชั้นสอง
ครับ
สังเกตยังไงเวลาขึ้นมา
ขึ้นมาอยู่โซนกลางๆขึ้นกระไดเลื่อนมาปุ๊บตรงทะลุเข้ามาระหว่างซอกกระไดเลื่อน
ขึ้นก็ได้ อ๋อก็เห็นเลยเนาะ ผมถามไม่ดีปกติแล้วว่าคนมาที่นี่เนี่ยเขาเจาะจงเลยมาดูวัตถุมงคลส่วนใหญ่เป็นพวกเครื่องราง
เครื่องรางครับ
คนพวกนี้คนกลุ่มพวกนี้เขาจะเป็นกลุ่มโดยเฉพาะไหม
อาจจะเป็นโดยเฉพาะโทรนัดล่วงหน้ามาก่อนว่าเอาของมาให้ดูนะหรือว่าจะมาซื้อ
จริงไหมที่เขาบอกว่าราคาไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องหรือเครื่องรางเนี่ยมันจะไม่มีราคากลางราคามันจะถูกตีด้วยตัวเซียนเอง
จริง มันก็ส่วนหนึ่ง ผมว่าราคามันมีมาตรฐานอยู่แต่คราวนี้ของที่บอก special สุดๆจริงๆอ่ะมันไม่มี limit
ครับ
อยู่ที่มือเลยยิ่งมือใหญ่ ราคามันก็ใหญ่ตาม โอ้มีแน่นอนพระเก๊ก็โดนเครื่องรางเก๊ก็โดน
เอาพระก่อน
พระเก๊ก็ไม่กสิทธิ์เก๊ก็ 70,000 วันที่ซื้อ
เขามาขายที่หน้าร้านเลยเหรอ
นี่หน้าร้านเลยดูมา2รอบแล้วดูยังไงใกล้เคียงแล้ว
มาสองรอบนี่คือไงไอคนที่จะมาขาย
มาขายเราบอกว่ากลับไปก่อนรอบหนึ่ง
ทำไมเราให้เขากลับอ่ะ
เพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญยังไม่มาเฮียป้อมท่าพระจันทร์
<laughs> พี่มาพูดนี่เดี๋ยวเขาเสียเครดิตนะ
เขาเป็น professor เราต้องเรียกให้เขาดู
อ๋อต้องให้เกียรติเขาก่อน
คือเราดูแล้วยังติดอยู่นิดๆก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
อาทิตย์หนึ่ง
มาอีกทีเฮียป้อมก็ยังไม่มาก็เลยวัดดวงเลยโจ๊ะไปเลยราคาวัดดวงสวนไปปุ๊บโดนเลย
วันนั้นเขาบอกไปเท่าไหร่
เขาตีแรกตีแสนกว่ามาแล้วก็สัก 60,000 70,000 พอ 70,000 โดนเลย
เจอด้วยตัวเองหรือเฮียป้อมมาตรวจให้ป้อมมาตรวจ
ก็ไปส่ง cer ก่อนเนี่ยเป็นพระไง
อ๋อ
ส่ง cer สมาคมสรุปว่าเรียบร้อย
แล้วทำไมรู้สึกไงมั่ง
ไม่รู้สึกไงก็ผมว่าเราดูแท้เราต้องกล้าจ่ายกล้าจะได้กล้าจะโดน
สไตล์พี่นะระหว่างพระกับเครื่องรางอันไหนเล่นยากกว่ากัน
ถ้าคนเป็นพระเก่งพระเขาก็บอกว่าเขาก็เชี่ยวชาญด้านนั้นเขาก็อาจจะโดนด้านนั้นน้อยมากกว่า
แล้วถ้าเป็นตัวพี่ล่ะพระพี่ก็ใช้ได้หรือเก่งเลย
พระ ไม่เก่งพระไม่เก่ง
โหพี่เป็นเซียนคนแรกที่บอกว่าพระไม่เก่ง
ใจเรารักเชื่อเครื่องราง ผมเวทไปเครื่องราง80แล้วพระ20
แล้วเครื่องรางของพี่ส่วนใหญ่แล้วเป็นอะไร
ตะกรุดเสือสิงห์ลิงแพะหนุมาน ปลัดขิกเครื่องรางมีหลากหลาย
เบี้ยแก้
เบี้ยแก้ก็เป็นเครื่องราง
ก็ได้ยันได้
ยันได้
และนี่ครับนี่คือเครื่องรางบางส่วนนะเห็นบอกว่าระดับ top ของประเทศไทยทั้งนั้นเลย
ขอจัดมาให้สุดๆแล้วเนี่ยเท่าที่มี
ล่าสุดฮะนี่เลยขออนุญาตจับนะพี่นะ
นี่เลยครับสุดยอดมีดหมออันดับหนึ่งของเมืองไทยหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ
นี่แล้วคุณดูนี่ฮะนี่แกะสลักหลวงพ่อเดิม
นี่
ชัดๆเลยเป็นคน
ระดับตำนาน
ผมจำได้ผมเคยจับมือขมือมาเรียบร้อยแล้ว
ของเมืองไทย
ของคุณป๊อปองครูไปได้มายังไงทำไมถึงเปลี่ยนมือพี่
พี่ป๊อปบอกว่าผมน่ารักก็เลยให้มนไปเจ้าของคนแรกคือองค์ฮ่องเต้ป่าพยับคำพันธ์ พี่ป๊อปก็ได้ความเมตตาจากป๋าไปเมื่อ10 กว่าปีละ
แล้วพี่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ
สดๆร้อนๆหลังจากไหว้ครูงานไหว้ครูหลวงพ่อเดิม1 วัน
ถ้าจะพูดถึงพี่มนต์เชือกคาดนั้นก็เป็นเซียนพระที่เรียกได้ว่าเก่งในเรื่องเครื่องรางนะครับเราก็รู้จักกันมาเป็น10 ปีแล้วนะครับแล้วบ้านเราใกล้กันด้วยนะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับพี่มนต์เนี่ยได้ขอแบ่งมีดของผมไปด้ามหนึ่งนะครับซึ่งเป็นมีดซึ่งพิเศษมากนะครับด้านนี้คือด้านเนี่ยแกะสลักเป็นรูปหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็อีกด้านเป็นฤาษีนะครับซึ่งเป็นด้ามที่แปลกแล้วก็มีความสำคัญมากซึ่งผมก็มีมีดของพ่อเดิมเนี่ยเป็นเกือบ10 เล่มแต่ด้ามนี้พิเศษนะครับแต่ถ้าไม่รักจริงๆเนี่ยไม่แบ่งให้อันนี้ผมโหจริงๆแต่ว่าเราถือว่าเรารักกันแล้วก็เราก็เลยแบ่งให้กันนะครับพี่มนต์ก็เป็นคนดีครับแล้วก็เป็นเซียนเครื่องรางที่เก่งนะครับก็ครับยินดีที่รู้จักพี่มนต์ด้วยนะครับ
ตัวพี่มนต์เองนะศรัทธาอะไรมากที่สุดบนโต๊ะนี้
ต้องมีติดตัวก็ประหลัดขิกอันดับหนึ่งของเมืองไทยคือ นี่หลวงพ่อเหลือ
พี่มันคล้ายๆของพี่ป๊อปองครูอะ
อ๋อผมได้รับมรดกตกทอดมาจากพี่ป๊อปองค์ครูอ๋ออีกแล้วพี่ป๊อปลงเขียนพินัยกรรมไว้ให้ยกไว้ให้มนเชือกคาด
อีกแล้วเหรอ โอ้โหตายแล้วขอดู
<laughs> ผมเรียกว่าสามดอกสถานปัตตภี
นี่
นี่
อันนี้ที่ติดตัวที่พี่มนต์ติดตัวนะครับ
มีตลอดอันดับหนึ่งในใจผม
ยังไงพี่
เพราะว่าเราทันท่านไงทันยุคทันไปเจอท่านเลยไปกราบท่านสมัยนั้นเป็นเด็กนักเรียนไม่มีตังค์เช่านะ
อ่าฮะ
ออกทุกรายการผมก็จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง 5,000 สมัยนั้น
อันนี้ได้มายังไงครับพี่
อ๋อนี่ได้มาสมัยหลังแล้ว
ครับ
สมัยเป็นเด็กนักเรียนไม่ได้
อ๋อ นี่เลยฮะนี่คือเบี้ยแก้นะครับ
เบี้ยหอยโข่ง
ปัจจุบันราคาเท่าไหร่แล้วพี่มด
เบี้ยหอยโข่งก็ประเมินหลักหมื่นจนถึงอาจจะทะลุแสนขึ้นไปนิดหน่อยแต่ถ้าเป็นปู่รอดทะลุล้าน
นี่คือเบี้ยแก้ของหลวงปู่เพิ่มนะครับ
วัดกลางบางแก้ว
เขาบอกว่าดังดังนี่คือคิดถึงวัดกลางบางแก้วเนี่ยก็จะมีหลักๆก็จะมี
หลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่ม
เพิ่ม
หลวงปู่เจือ
หลวงปู่เจือ
แล้วก็ยุคปัจจุบันก็หลวงพ่ออีกองค์หนึ่งละ
แล้วถ้าเกิดวัตถุมงคลเนี่ยที่โด่งดังก็คือเหรียญเจ้าสัว
เหรียญเจ้าสัวผงยาจินดามณีนี่
ผงยาจินดาโอ้โหมีครบเลยนะ
มีทั้งอาจารย์และลูกศิษย์ยาวาสนาจินดามณีบุญเพิ่มคอลเลกชันบุญเพิ่มปู่เพิ่มก็หลักหมื่นกลางๆ
สวยมาก บุญเพิ่ม หลักหมื่นก็ยังถือว่าหาป้องได้หาจับต้องได้เนาะ
หลวงปู่เจือก็ยังใช้ได้เลยยัง
ยังถือว่าจับต้องได้วัดกลางบางแก้วนะครับใครถ้าเกิดว่าอยากไปของดีนะไปเช่าหาบูชานะต้องวัดกลางบางแก้วเท่านั้นชิ้นสุดท้ายฮะนี่คือหุ่นพยนต์
ใช้ได้ มาการมา นี่แล้ว คุณพยนต์หลวงพี่มหาวัดเหนือฮอตฮิตติดชาร์ตของชั่วโมงนี้เลยไม่มีใครเกิน
หุ่น เล่าให้ฟังหน่อยดิเรื่องของ พุทธคุณหุ่นพยนต์ที่เคยได้ยินมา
เขาหลวงพี่เรียกว่าเป็นหุ่นนารายณ์ทำครั้งแรกเลยอาจารย์ลอยบอกว่าให้ทำว่าเป็นกันโรคพกติดตัวไว้กันโรคช่วงโควิดก่อนหน้านั้นเขาเพิ่งสร้างเป็นรุ่นแรกอันนี้เป็นรุ่นล่าสุดเลยที่ผมไปกราบท่าน
ครับ มันดูยังไงพี่อธิบายหน่อยอย่างตะกรุดเนี่ยผมเคยเห็นมีคุณหันโอกิมาถึงก็ชอบซื้อตะกรุดมาแล้วก็แกะเอามาอ่าน
เอาแก เดี๋ยวนี้เขาชอบดูความชัดเจนนะดูจากภายนอกก่อนว่ามันเข้าฟอร์มถูกที่ถูกสำนักไหมแต่บางอย่างไม่ต้องขี้ก็ได้บางอย่างเขาชัดเจนด้วยรูปลักษณ์ภายนอกของเขาอยู่แล้ว
เขาบอกว่าเอ้ยผมจำลายมือหลวงปู่ได้นู่นนี่นั่นหลวงปู่ตายไป100
ก็
กว่าปีแล้วมันจะจำนี้ได้ยังไง
รูปลักษณ์สมมุติว่าตะกรุดหลวงพ่อทาบอกว่าทำไมเป็นหลวงพ่อทามีตะกรุดมีพิรอดแปะอยู่ข้างบนคือเป็น pattern ที่ว่ามันชัดเจนมัน 100% เลยเห็นฟอร์มนี้มันเข้าที่นี่อย่างเดียว
ส่วนใหญ่อะไรดูยากที่สุดพี่ในบรรดาเครื่องรางมีไหม
ผมว่าก็เป็นพวกเครื่องรางที่เป็นแกะเป็นรูปสัตว์
โอ้นี่ทำไมดูยากครับพี่
ถ้าเป็นระดับหนึ่งมันก็ไม่ยากหรอกแต่ถ้าไม่เป็นเลยมันค่อนข้างยากเพราะว่ามันก็มีทั้งศิลปะหนึ่งศิลปะตั้งต้นธรรมชาติลายมือองค์ประกอบการจานผมเล่นแรกๆงงมากเลย
บอกเทคนิคหน่อยพี่ดูยังไง
เทคนิคมีอย่างเดียวเลย
คือ
ดูของแท้ บ่อยๆในหลายๆสภาพ
แล้วเราจะไปรู้ได้ไงของแท้เราต้องมาขอดูเซียนบ่อยๆเหรอ
เอาเราก็ไปดูคนก่อนนะครับดูคนแท้ให้ออกก่อนคนแท้พอคนแท้
ความหมายครับ
ก็จะพาพี่ไปเจอของแท้
คนแท้ในระดับอาจารย์พิมลคือใคร
สมัยผมเล่นแรกๆก็มีพี่รุ่นพี่ชื่อพี่ตั้ม
ครับ
พี่ตั้มแป้งเด็กน่ารักคติพุทธคือเขาจะสะสมของที่แบบว่าแท้ๆแบบ top top ในสมัยนั้นอ่ะที่คนอื่นเขาไม่เคยซื้อแพงเขาซื้อแพงเราได้มีโอกาสรู้จักพี่เขาได้ดูของเขา
ถ้าคิดถึงทางเหนือเครื่องรางส่วนใหญ่จะเป็นอะไร
ราหูคูบานันตา
นี่คือราหูครูบานันทานี่คือ
ราหู สองฝาสองยันท่านลงคนละสูตรกับ หลวงพ่อน้อยหลวงพ่อน้อยจะลงอยู่ในด้านหลังสองเลิกอันนี้ลง
อันนี้ของครูบา
ครูบานันตาใช่เป็นสองเขาเรียกว่าสองฝาสองยันไง
อันไหนถ้าผมพูดผิดนะพี่บอกผมนะ สองฝาสองยัน
จันทรประภาสุริยประภา
ส่วนใหญ่พุทธคุณคืออะไรครับพี่
ราหูก็แบบว่า เสริมดวงแก้ชงแก้ชงข้างหน้าเหมือนกันแต่ว่ายันข้างหลังไม่เหมือนกันก็จะมีด้านหนึ่งเป็นจันทรประภาก็คือเลิกกลางคืนจันทรประภาก็เป็นยะถาตังตัง
เหมือน
สุริยะประภาก็เป็นกุเสโตโตแล้วก็เป็นเคสเนี่ยเวลาเราจะใช้เขียนชื่อวันเดือนปีเกิด
ครับ
คำขอพรพับใส่กระดาษ
ประกบ
ใส่ไว้เสริมดวงทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
แค่นั้นเอง โชว์อะไรครับ
นี่ครับสุดยอดเครื่องรางทางเหนืออีกอย่างหนึ่งก็คือ
นี่คือ
ผ้ายันม้าเสพนาง
ผ้ายันม้าเสพนาง
top one ของเมืองไทยคูบาตาจังหวัดเชียงใหม่อำเภอสันป่าตอง
นี่ ผ้ายันม้าเสพนาง
แล้วอันนี้เป็น master แบบเก๊า แบบเก๊าความหมายของทางเหนือคือต้นแบบเขียนมือแล้วนอกนั้นก็เป็นปั๊ม
เป็นก๊อปปี้ไป
ด้านหลังลงยันพิเศษมีสะดือ
ครับ
มงกุฎ พระพุทธเจ้า
ครับ
มงคลเก้าเดินหน้าถอยหลัง กำลังวันเสริมดวงชะตา
ครับ
นี่มีลายเซ็นด้วยพระตา
อ๋อ
2516ครูบาตาราคาแบบปั๊ม ที่เขานิยมคือชื่อพี่เจี๊ยบตอนนั้นก็สถิติอยู่ 200,000 กว่าอันนี้ก็ต้องแพงขึ้นไปกว่า
เพราะนี่คือต้นฉบับมา
อันนี้ master เขียนมือ
ภาคกลางคือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเครื่องรางอะไรเด่นๆเบี้ยแก้เด่นๆ
เบี้ยแก้ ปู่รอดก็อยู่ภาคกลางโสรสหลวงปู่เอี่ยมก็นนทบุรีภาคกลาง เสือพ่อปานก็อยู่สมุทรปราการหนุมานก็อยู่นนทบุรี
ครับ
เบี้ยแก้ราหูโอ้ย top five อยู่
ภาคกลางหมดเลย
ภาคกลางหมดเลย
อีสานเครื่องราง
อีสานก็มีเครื่องราง
ส่วนใหญ่เป็นอะไร
ก็แนวป้องกันคุณไสยก็เป็นหลวงพ่อสังวัดนากลางตมเขาเรียกว่าเป็น พระโพธิสัตว์อะวัวควายพายผีศิลปะรวมกันอยู่ในชิ้นเดียวกัน
มาที่ใต้เครื่องรางของขลังเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอะไรภาคใต้
พวกสายคาดเอวก็มีนะ
หัวนโมนโมนโมอันเล็ก
สายใต้ นะโมลูกอมชานหมากจะเยอะมากเลยทางใต้
ๆ ทางใต้นะเด่นๆครับ
เพราะว่าท่านนิยมเคี้ยวนะ พ่อท่านคล้ายอาจารย์สูตรเลยก็มีเสือนอนกินแล้วก็หม่อมกวักจริงๆภาคกลางเขาเรียกนางกวัก ทางใต้เรียกเป็นหม่อมเลยเจ็ดนารีพันหลักนะโอ้โหยังหล่อเลยนะ
อารมณ์ประมาณนั้นนะ ถ้าเกิดจะฝากถึงน้องๆพวกนี้เขาควรจะมีคุณธรรมในการเช่าหาวัตถุมงคลอย่างไรบ้าง
คุณธรรมก็ถูกต้องเล่นที่จริตเป็นธรรมให้เรารู้ว่าเราชอบอะไร
ครับ
ใจเรารักอะไรไปตามใจก่อน ไม่ต้องไปตามกระแส
และนี่แหละครับคุณผู้ชม มลเชือกคาดชายหนุ่มผู้อารมณ์ดีและมีความรักครอบครัวแถมยังมีน้ำใจกับเพื่อนๆร่วมวงการใครที่ผ่านมาผ่านไปร้านแกก็จะแวะเวียนไปถามเรื่องเครื่องรางของขลังกับแกอยู่ตลอดและเป็นประจำและในความน่ารักของแกแกบอกหมดเปลือกแบบไม่กักกันเลยทีเดียวครับก็เนื่องจากความน่ารักของแกนั่นแหละครับจึงทำให้พี่ๆน้องๆในวงการพระเครื่องรักแกมากรวมถึงคุณป๊อปองคูถึงขั้นยอมปล่อยมีดหมอหลวงพ่อเดิมของรักของหวงให้เลยทีเดียวเลยครับและนี่แหละครับชายผู้มีน้ำใจผู้ที่แสนจะอบอุ่นกับเรื่องราววันนี้มลเชือกคาด และคลิปนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆจากห้างพันทิพย์งามวงวานศูนย์การค้าชั้นนำด้านเทคโนโลยีและไลฟ์สไตล์ที่ครบครันทั้งศูนย์พระเครื่องศูนย์อาหารและตลาดนัดติดแอร์เหมาะมากสำหรับสายช็อปต้องบอกเลยว่าที่นี่ตอบโจทย์ทุกความต้องการครับ
เรียกข้าว่าเซียน